ช่อง YouTube นายต้นกล้า มาแล้วครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม
ติดตามแล้วกดหม้องรูปกระดิ่ง แล้วสิมีคำว่าทั้งหมดให้พี่น้องกด เพื่อจะบ่ให้พลาดคลิปทุกๆคลิปที่นายต้นกล้าลงครับ
มีเทคนิคการเลี้ยงวัว ควาย และสัตว์หลายประเภท พร้อมด้วยเปิดราคาวัวที่น่าสนใจ
มื้อนี้มีบุญมีงานอ้ายสิพาคนงามไปเบิ่งหมอลำซิ่ง
มีบริการ รับส่งฮอดบ้านฮอดเรือน บวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละสิบห้าบาทติดต่อเบอร์โทร
ส่วนตัวอ้ายมันก็เป็นคนจริง บ่เคยสิถิ่มแม่นผู้สาวหลายคน
ศูนย์หกสี่สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหก
แต่อ้าย
ไปชมคลิป
มันเป็นคนจนมีผู้สาวหลายคนแต่มีรถคันเดียว
กันได้เลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับนายต้นกล้าสุขุสุขคนครับวันนี้มีของดีของงาม ไม่เกษตรกร ผู้เลี้ยงวัวควายได้รับชมกันครับ อ่า ตอนนี้ผมขออนุญาต ให้เบอร์โทรก่อนนะครับ ศูนย์หกสี่ สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหก นะครับ เดี๋ยวมันบ่ทันกัน จดให้ทันเลยครับเด้อ ศูนย์หกสี่ สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหก นะครับ เดี๋ยวสิว่าโทรมาทีหลังเสียใจนะครับ มันสิบ่ทันนะครับ ตัวนี้ครับผมเป็นแม่ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก ครับ เนี่ย เป็นแม่บล็อกนะครับ ผสม ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับ ฝั่งข้างหลังก็คือลูกสาวนะครับ เห็นขาบ่ครับพี่น้องครับ แล้วเราไปลุ้นเบิ่งว่าลูก ซี วาย เนี่ย สิงามปานใดนะครับ วัวตัวนี้ครับผมให้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับ ตัวที่สองก็คือลูกที่เขากำลังสิขายพร้อมกันนี่นะครับ สรุปแล้วนะครับ ในคลิปนี้เปิดเป็นวัวแม่ลูกนะครับ พี่น้องครับ โคมแม่ลูก นะครับ แม่ยังบ่ทันผสมครับพี่น้องครับ หางพ่วงงามคือหางม้าครับพี่น้องครับ สวยบ่ครับ ชัดเจนเลยครับ เกือบลากดิน ลากดินเลยนะครับ กกหางใหญ่นะครับ เครื่องโบสถ์ ให้ลูกสวยงามนะครับ ให้ลูกตัวที่สองก็คือนางสาวเนี่ย นางสาวซีวายเนี่ยครับพี่น้องครับ เนี่ย หน้าโบสถ์นะครับ ใบหูโบสถ์แข้งขาโบสถ์ครับ นี่คือลูกสาวซีวายครับพี่น้องครับ งามบ่ครับ ลำเนื้อลำโตดีครับ เนี่ย แข้งขาใหญ่นะครับ แข้งขาใหญ่ กะโหลกสวยครับ สีจัดจ้านเกินแม่ครับพี่น้องครับ ใบหน้าเรียวงามนะครับ พันธุกรรมหนาพัฒนาต่อครับ สาว เอฟ หนึ่ง ครับพี่น้องครับ แต่ว่าเฮาบ่ได้ให้ใบให้หลอดนะครับ สวยงามบ่ครับ ลูกสาวนะครับ ลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหก เกิดจากแม่พันธุกรรมดีนะครับ โครงสร้างใหญ่ครับพี่น้องครับ ที่สำคัญเปิดในราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับ ลึงงามครับพี่น้องครับ แข้งขาใหญ่นะครับ เต้านมสวยนะครับ พี่น้องเบิ่งกระดูกเบิ่งขาครับ สวยบ่ครับ สวยงามเลยครับ นางสาวซีวายน้อยเฮานะครับ ขาติดโบสครับ ใบหูติดโบสเล็กน้อยนะครับ เครื่องโบสกกหางใหญ่นะครับ ชัดเจนไหมครับพี่น้องครับ ชัดเจนนะครับ เครื่องโบ๊ทกกหางใหญ่นะครับไล่ตามลำโตตามสไตล์ของ ไอ ซี วาย ครับพี่น้องครับเนี่ยพันธุกรรมดีครับที่สำคัญเปิดราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับ ศูนย์หกสี่ สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหก ครับพี่น้องครับ ศูนย์หกสี่ สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหก นะครับ เบอร์โทรนี่ให้บริการพี่น้องหลายจังหวัดแล้วครับเนี่ยพี่น้องไว้วางใจได้ครับสำหรับนายต้นกล้าบ่มีการโกงนะครับเนี่ยสูงบ่ครับพี่น้องครับแม่เขาโครงสร้างใหญ่ดีนะครับลึงงามนะครับเนี่ยลึงงามเลยครับอนาคตแม่พันธุ์แม่บล็อกนะครับนั่นคือลูกสาวเขา ซี วาย นะครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก ซื้อไปพี่น้องครับคุ้มเกินคุ้มครับเนี่ยเฮาอ่านถึงนะครับผมขออนุญาตแนะนำทางเกษตรกรเนาะครับเนาะผู้ฮู้ก็ผมก็แนะนำผมเข้ามานะครับผู้เพิ่นกำลังหัดเลี้ยงใหม่ก็ขออนุญาตนะครับเด้อบ่แม่นอ่าการสอนนะครับแต่ขออนุญาตแนะนำนะครับสิ่งดีๆให้เกษตรกรได้ใช้ของดีกันนะครับเอาฟังจังซี่ครับพี่น้องครับเลี้ยงไปอีก สองถึงสาม เดือนเนี่ยแม่นี่ก็ขึ้นแล้วพี่น้องก็ใส่ ซี วาย หรือว่าใส่ เค เอฟ หรือว่าใส่ตัวใดที่พี่น้องมักนะครับเป็นราคาไปอีกแล้วกว่าสิออกแม่นี่ก็ใหญ่แล้วครับพี่น้องครับปีกว่าแล้วออกลูกตัวนั้นทางนี้ก็สิเกือบได้ทับแล้วครับพี่น้องครับนี่คือผลพลอยได้นะครับการเลี้ยงวัวควายที่สำคัญเลี้ยงใหญ่แบบนี้ครับบ่มีผิดหวังครับพี่น้องครับที่สำคัญนี่เปิดราคาเกษตรกรจับต้องได้มันบ่แพงครับพี่น้องครับนะครับสนอกสนใจโทรมาสอบถามได้ครับ ศูนย์หกสี่ สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหก ครับพี่น้องครับ ศูนย์หกสี่ สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหก เขามีบริการส่งฮอดบ้านฮอดเรือนครับบวกค่าจัดส่งเพียงกิโลสิบห้าบาทเท่านั้นเองครับพี่น้องครับกิโลละสิบห้าบาทนะครับเนี่ยโครงสร้างแม่เขาเนี่ยมากเกินอยู่แล้วครับบัดนี้เฮาไปเลือกใส่พอจังไดว่าติพี่น้องครับเอาไปเลือกใส่พอที่ย่นๆหนาๆขาใหญ่ๆนะครับเพราะว่ากระดูกเบอร์แม่เนี่ยมันสูงแล้วนะครับโครงสร้างแม่มันสูงแล้วนะครับสิ่งที่เหลือก็คือเนี่ยครับคือตัวนี้ครับใส่ ซี วาย มาเห็นบ่ครับพี่น้องครับย่นหนาลึกครับย่นหนาลึกนะครับสีจัดจ้านครับติดติดลายติดลายข้อหน่อยหนึงก็คือลูก ซี วาย เนี่ยเนี่ยจิ้มโบ๊ทนะครับพี่น้องครับเนี่ยชัดเจนครับบ่ยอมสีบ่ยอมแมวครับพวกน่ะลูกลูกสาวเขาแข้งขาใหญ่ดีครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับซื้อไปไม่ผิดหวังนะครับพี่น้องครับนี่นะครับพี่น้องสิซื้อไปเลี้ยงหรือว่าซื้อไปต่อยอดก็บ่ผิดหวังครับพี่น้องครับมันมาดีแล้วครับมาดีแล้วนะครับเอานะครับบ่อยากให้เกษตรกร ช้านะครับ เดี๋ยวมันสิบ่ทันเขานะครับ มีโอกาสเขาไปอยู่ค่ายใหญ่นะครับ ไปอยู่ค่ายใหญ่แล้วมันเป็นราคานะครับ พี่น้องครับ มันเป็นราคาคักกว่านี้นะครับ ผมก็เลยอยากให้ของอ่าของดีเนี่ยไปตกไปอยู่ในมือของเกษตรกรที่แท้จริง ผู้เพิ่นเลี้ยงผู้เพิ่นพัฒนาครับ เกษตรกรเพิ่นสิได้ใช้ของดีครับ ว่าไงลูกมา เนี่ยเอาพี่น้องสนใจสนใจครับ ศูนย์หกสี่สี่แปดหกเจ็ดศูนย์หกหก ครับพี่น้องครับ ศูนย์หกสี่สี่แปดหกเจ็ดศูนย์หกหก เขามีบริการรับส่งฮอดบ้านฮอดเฮือนครับ ส่วนแม่ก็สูงร้อยสามสิบกว่าถึงสี่สิบต้นนะครับ ถึงสี่สิบห้าพุ่นละนะครับ โครงสร้างแม่สูงดีเด้นะครับ เนี่ย เบื้องขาหลังครับพี่น้องครับ ตรงเหยียดดี เหยียดตรง กกหางใหญ่นะครับ สเต็ปของเขานะครับ ใบหูนี่ได้แม่ครับ บรรยายตามภาพ บรรยายตามตัวเลยนะครับ ว่าไงลูก นะครับ นี่ บ่ผิดหวังครับ ศูนย์หกสี่สี่แปดหกเจ็ดศูนย์หกหก เอานะครับ พี่น้องมั่วขึ้น อยากได้หมอผสมเทียม ศูนย์หกสี่สี่แปดหกเจ็ดศูนย์หกหก เบอร์เดียวกันครับ นะครับ ต้องการรับใส่พี่น้องประชาชน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เนี่ยขาหลังเหยียดตรงครับ โอ้ ตัวบ่ตัวพี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ซี วาย บ่นะครับ แต่ใบหลอดบ่มีเด้อครับเด้อ อ่า ใบหลอดไม่มีนะครับ ให้เบิ่งกันชัดๆนะครับ ตัวบ่ตัวให้เบิ่งเนื้อเบิ่งหนังครับ <laughs> ของมีตัวก็อยากอายกันครับ <laughs> ถ้าตัวอยากอายกันครับ เนี่ย โครงสร้างไงนะครับ พี่น้องครับ โครงสร้างไงแม่เขานะครับ ลูกตัวที่สองนี่นะครับ ตัวที่สองครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรครับ ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าว่าคลิปนี้มันเกิดประโยชน์นำพี่น้องหรือว่า อ่า กับเพื่อนรอบข้างนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นายต้นกล้าเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรอำลาพระจากพี่จากน้อง ศูนย์หกสี่สี่แปดหกเจ็ดศูนย์หกหก เขามีบริการรับส่งฮอดบ้านฮอดเฮือน บวกค่าจัดส่งเพียงกิโลสิบห้าบาทนายต้นกล้าการันตีความงาม สวัสดีครับ